มันมาแล้ววิกฤตต้มกบ ดร.สุวินัยเตือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เผาจริง คนไทยสาหัส แนะทางรอดต้องทำอย่างไร ล่าสุดข่าววันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.สุวินัย พรนวลัย ประธานยุทธศาสตร์ วิชาการ สถาบันทิศทางไทย อดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุว่า วิกฤตต้มกบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดขึ้นแล้ว จะเอาตัวรอดกันอย่างไรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมีการระบุว่ามนุษย์เงินเดือนต้องดิ้นรนทำงานเสริมเพื่อหารายได้เพิ่ม คนเคยขับรถยนต์ไปทำงานอาจจะเปลี่ยนมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าเรือรถเมล์ ร้านค้าที่เคยขายทุกวันเปลี่ยนมาปิดหนึ่งวัน และขยายเป็นปิดสองวัน สุดท้ายต้องปิดร้านเพื่อเก็บเงินไว้ใช้ยังชีพก่อนเงินทุนจะหมด บางครอบครัวต้องมีการเอาลูกออกจากโรงเรียนดัง เพราะสู้ค่าเทอมไม่ไหวคนตกงานเตรียมสู้ชีวิตใหม่ด้วยการหันมาเป็นพ่อค้าแม่ค้า ทั้งๆที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย บางคนประกาศขายบ้านขายรถเพื่อเอาเงินมาใช้ในครอบครัว บางคนเตรียมที่จะเลิกเดินห้าง เพราะกลัวอดใจซื้อและก็กินไม่ไหว บางคนก็มีการลดโปรโมชั่นโทรศัพท์ และก็ลด ไวไฟ ลง เอาแค่พอใช้งานได้บางคนเลิกดูหนังโรง เลิกกินข้าวนอกบ้าน บางคนก็เตรียมที่จะเลิกช็อปออนไลน์ทั้งครอบครัว บางคนยอมใช้เสื้อผ้าเก่าเพื่อไม่ต้องซื้อของใหม่ บางคนงดการเดินทางไกลทุกกรณี ความจริงที่อยู่เบื้องหลังการเสนอขึ้นภาษีแวตเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เศรษฐกิจไทยต่อจากนี้จะโตแบบชะลอหรือว่าโตยาก เพราะติดกับดักหนี้ทั้งภาครัฐและภาคครัวเรือน ตอนนี้หนี้ครัวเรือนของคนไทยถึงจุดตันแล้ว ไปต่อไม่ได้อีก คนไทยกำลังกินตัวเอง หรือก็คือตายเพราะหนี้แบบผ่อนส่ง ภาคผลิตไทยกำลังทรุด ทั้งๆที่คนไทยยังกินใช้สูง โดยซื้อของจากจีนแทนของไทยผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เราจึงเริ่มเห็นปรากฏการณ์ที่คนจบมาไม่มีงานทำ คนตกงานเพราะถูกเลิกจ้าง โรงงานปิดตัวและอื่นๆ ทุกอย่างเกิดขึ้นจากการทดแทนของ supply คือเจอสินค้าจีน เจอแรงงานพม่า และเจอแรงงานเขมรเข้ามายึดทั้งหมด ทั้งผลิตภัณฑ์ของใช้อุปโภคบริโภค แผงลอย และแรงงานรับจ้างทั่วไป ภาพรวมระดับมหภาคคือภาวะเศรษฐกิจซบเซาในภาพรวมนั่นเองการเสนอขึ้นแวต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรัฐบาลเพื่อไทย ก็เพราะรัฐบาลกำลังจะถังแตก ไม่มีเงินมาใช้จ่ายนโยบายประชานิยมแบบสุรุ่ยสุร่าย ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำได้อีกต่อไปนั่นเอง คุณผู้ชมคะ สำหรับวิกฤตต้มกบค่ะ ก็คือสภาวะเศรษฐกิจที่ค่อยๆซบเซาลงอย่างต่อเนื่อง ต่างจากวิกฤตฟองสบู่ที่ราคาเพิ่มสูงขึ้นและลดลงอย่างรวดเร็ว แต่เศรษฐกิจต้มกบค่ะ จะเป็นลักษณะที่สภาพของเศรษฐกิจค่อยๆซบเซาลง เหมือนกับกบค่ะที่ถูกต้มอยู่ในน้ำตั้งแต่น้ำยังไม่เดือด เมื่ออุณหภูมิน้ำเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ กบจึงไม่รู้ตัว ไม่เหมือนกับกบค่ะ ที่ถูกหย่อนลงในน้ำร้อนตั้งแต่ตอนแรก ก็จะกระโดดหนีได้ แต่พออุณหภูมิค่ะ ค่อยๆเพิ่มขึ้นกบก็ไม่รู้ตัว และก็ถูกต้มไปในที่สุด วิกฤตต้มกบค่ะ ก็คือตัวแทนของสภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ลงในระยะยาว และก็จะค่อยๆลดลงของการเติบโตของสภาวะเศรษฐกิจที่ก็ไม่ได้รุนแรง แต่ว่าเมื่อมองภาพระยะยาวแล้วก็น่าเป็นห่วง ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ประเทศหนึ่งมีการเติบโตของเศรษฐกิจในระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็ค่อยๆลดลงเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดลงค่ะทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จนในที่สุดก็เหลืออยู่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในที่สุด แบบนี้เวลามองในระยะสั้นต่อปีต่อปีเราอาจจะไม่เห็นภาพของการลดลงที่รุนแรงมาก ทั้งที่ในความเป็นจริงค่ะ การลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็ถือว่าเยอะมาก แต่ถ้าเทียบค่ะกับวิกฤตฟองสบู่ที่ลดลงจาก สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นติดลบในปีเดียว จะทำให้เราเห็นภาพของวิกฤตที่ชัดเจนกว่า และก็ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไหน การแก้ไขปัญหาที่สาเหตุคือเรื่องสำคัญ ในเชิงปฏิบัติค่ะวิกฤตฟองสบู่ดูจะป้องกันแล้วก็แก้ไขได้ง่ายกว่าวิกฤตต้มกบ เพราะสาเหตุค่ะมักจะมาจากมาตรการที่ผิดปกติ หรือการเก็งกำไรที่มากเกินควร เช่นการเปิดเสรีการเงิน การตรึงค่าเงินแบบผิดปกติ ดอกเบี้ยที่ต่ำผิดปกติ เมื่อมีการปรับนโยบายเพื่อลดความร้อนแรงลง โอกาสที่ฟองสบู่จะแตกก็ลดน้อยลงไปด้วย ต่างจากวิกฤตต้มกบค่ะที่มักจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง การที่เศรษฐกิจถดถอยได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ปัญหามักจะมาจากฐานรากที่แก้ไขได้ไม่นาน ปัญหาค่ะมักจะมาจากฐานรากที่แก้ไขได้ไม่ง่ายนัก เช่น การไม่มีนวัตกรรมใหม่ภายในประเทศ กับดักรายได้ปานกลาง โครงสร้างประชากรที่มีผู้สูงอายุมาก แน่นอนว่าปัญหาแบบนี้แก้ยากกว่ามาก วิกฤตต้มกบค่ะจึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่ใครหลายคนต่างก็พูดถึงกัน หรือจะตีความหมายสั้นๆก็คือ สภาพเศรษฐกิจที่ค่อยๆย่ำแย่ แต่กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็สาหัสไปเสียแล้ว